ครับผมก็สวัสดี FC ทุกคนนะครับผม FC คนใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆหรือแนวทางเด็ดๆนะครับผม จากช่องโชคพารวยนะครับ ครับมื้อนี้ก็พามาตามแนวทางของคุณพ่อจำเนียนนะครับผม ครับ มื้อนี้ก็พามา ตามแนวทางนะครับของคุณพ่อจำเนียงนะครับ หลังที่ว่าถืก3ตัวตรงๆนะครับผม ครับ ครับช่องเราจัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมก็ โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมก็ อันนี้ก็ตามแนวทางให้กับ FC นะครับคุณพ่อจำเนียงนะครับ หลังถืกมาแล้ว3ตัวตรงๆนะครับผม เข้ามาแล้วหลายงวดนะครับผม เดี๋ยวรอติดตามไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าคุณพ่อจะได้ แนวทางมาให้ตัวใดเนาะครับผม ครับ เดี๋ยวตามไปฟังคุณพ่อพร้อมๆกันเลยครับ
หลักสิบแล้วบ้านนี้ตัวคู่ก็มันสิได้เลยครับนี่0กับ1
อืม
สำหรับบนที่หวดว่างมัน
ครับ
ว่างหัน
อืม
บานที่ล่างมันเป็นไง2เป็นหลักสิบ หน่วยเป็นไง4 5 7ครับ
ครับ
มันออก2 3บ่ถือครับเลย
อืม
บนมามากไหนเนี่ย50 54โอ้404เนี่ย อัน50แล้วก็51
อืม
นี่51 50 40
ครับ
41ครับ เลขหลักร้อยจะมีตัวไหน6 7 8เน้นตัวไหน ปล่อยออกน้ำเชี่ยคือ850ตัวเดียว
งวด
มันออก 750 มันออก 750
งวด 80เออ งวดก่อนอืม
อันนี้คือ
ครับ
พลาดเนี่ยมันพลาดเลข3ตัว
งวดก่อนนะครับพ่อ
ครับครับ
ขั้นผมเอา6 7 8ใส่หมดนี่ถือเลย
อืมครับแม่น
นี่ผมบ่ได้ใส่ดิ
ครับครับ อืม
ผมบอกตามจริงๆเลยเลขชุดนี้เป็นเลขคำนวณนะครับเพราะมันเลขฝันเลขอย่างทั้งหมดเลขคำนวณออก
ครับ เป็นคำนวณจากของพ่อเนาะ
เลขคำนวณ
ครับ
คำนวณแม่นมากเลยครับพ่อ
มันเป็นสี่ ย้อนหลังให้เบิ่ง
ครับผมย้อนหลังครับ
ครับ
เรียวบานนี้งวดว่าหันเนาะ
ครับ
ครับ
ผมเฮ็ดให้เบิ่งคักๆเลย อันเป็นสี่7เป็นตัววิ่ง
ครับ
นี่คือวิ่งเลยนี่
ครับ
เนี่ย
เออแม่นแม่นของพ่อแม่นแม่นอยู่ของพ่อวิ่งครับแม่นแม่น
วิ่ง 7ตัวเดียวเลย ว่าหัน 7 กับ1นี่ผมให้มาตาม7กับ1ผมคัดมาแล้วมันสิเหลือ7ตัวเดียว
ครับ
ตัดตัวนี้ทิ้งไปเลย
ครับ
เราบอกว่ามันมีตรงไหน1 5 3 ผมบอกว่ายิ่งแซงสี่เลยผมมาตัวน่ะเห็นบ่
ครับครับ
ยิ่งแซงสี่เลย
อืม
ยิ่งแซงสี่เลย
อืมครับ
หลักร้อยมันบ่ถือ
ครับ แม่นครับแม่น
หลักร้อยมันบ่ถือว่าหัน นี่แหละครับว่าหันผมให้ไป
อืมอืมอืม
คนถือน้ำลายดิ
ครับครับ อืม
ทำได้อีแต่ว่าให้พี่หน้าเบิ่งหวดนี่
ครับ
แต่ว่าผมได้มาแล้วตัวเดียว
ครับ
คือหมายความว่าประกันให้ละบนดวงเดียวเลยคือตัว
ครับ
บนอย่างเดียว
นี้เด้อ
ครับ
เบิ่งเอานี่
เก้า
ก็ตัวเดียวเลย
อืม
เก้าตัวเดียว
ผมว่าหาตัวประกอบใส่นี่วันไปเฮ็ดอยู่
โอ้เอางวด
มาข้อตัวนี้ผมจะยืนเดียวนี่บ่มีเก้างวดนี่บ่ต้องตีงเลย
เออ อืม
ผมบอกท่าได้จะไป
อืมครับ
จักสิบนที่ล่างดิแต่ว่าหันประกันเจ็ดตัวเดียวแต่ว่าสิไปบนไปล่างแต่ว่าผมไปซื้อ75นี่30ตัวนี่
ครับ ครับ โอ
ล่างอย่างเดียวเลย
้ พ่อได้
มันออกบนบัด
เอออืม
เนี่ยในความขอบผิดพลาดของมัน
เออเออเออครับมันก็ธรรมดาเนาะพ่อเนาะมันมีความผิดพลาดธรรมดา
นี่ตำนี้ ครับ แต่ว่าขั้นใกล้มือผมจะหาตัวประกอบมาให้ดอกตัวนี้
แต่ว่า ครับแต่ว่าตัวนี้มาแล้ว
ตัวนี้มาแล้วนี่
เก้าตัวหนึ่ง
ผมรับประกัน1,000%เลยตัวนี้
ครับครับอืม
คือหมายความว่าตัวเดียว
ครับ
1,000%เลยเก้า
อืม
นี่เลยตัว
เก้าบนเก้าล่างเนาะพ่อ
จักสิมันบนสิล่างเพราะว่าหาคนก็ย่านคือกันเพราะว่าเลขชุดนี้มันเดี๋ยวมามันสิมาล่างแต่มันเสียบไปบนว่างหันเห็นบ่
ครับ ครับครับ
เนี่ยตัวประกบ3ว่างหันโอ้ตัวประกบ7ว่างหันมันไม่ใช่7
ครับ
1 7 5 7 3 มันเสียบไปบนใช่ที่7
ครับ
5
เออครับครับครับ
นี่มันเป็นซี่
อืม
เรื่องมันเจ้าขั้นมีบัวเดตัวเด่นมาตัวเดตัวหนึ่งเอามาประกบกับเก่าตัวนี้เด้อจะถิ่ม
ครับอืมครับครับ
ขั้นหากว่าเจ้ามีความคิดอันมีความคิดที่ว่าได้มาต่างๆ
ครับผม
ครับครับครับ
หลายซองคนที่อาจจะไปนำหาทุกหม่องอยู่ดอกแต่
แม่น
แต่เก้า
ว่าผม
แม่น
แต่เก้านี่ยืนเลยนะพ่อเนาะ
เก้ายืน
อืม
งวดนี้
งวดนี้พ่อก็รับประกันเก้าอีกเนาะครับ
ตามที่จริง8กับ9เนี่ยตัวเด่นของมัน
อืม
อืม
8กับ9เมื่อ8นี่มันสิมายากคัดบวกลบคูณหารแล้วมันมาได้แค่ครึ่งทาง 50% ตัวนี้ถึง
ครับ
99.9 เลย
โอ
เก้า 99.9
้ 99.9อืม
นี่
เก้าตัว
อืม
ว่าหัน 1กับ
เดียว
อืม
7เนี่ย1กับ7เสีย
ครับ
1กับ7นี่ ตัวหนึ่งมันนี่มาได้แค่50กว่าเปอร์เซ็นต์ตัว7 นี่
อืม
9.9% เลยคือกัน
โอ้ครับครับ
นี่มันมาได้สิ
อืมจนพ่อบ่ได้บอ
ครับ
เลขคำนวณดิ
กว่า เจ็ดนี่มา 100%
เลขคำนวณโดยเฉพาะเลย
เข้ามาตลอดเลยนะพ่อเนาะ
เขามาตลอด
ครับ
น้ำเสียโทรมาตลอดมาเท่ากับบอกกันยิ่งนึง
ครับ
ให้เพิ่นเก่าไปตัวเดียว
อืม
เดี๋ยวนี้
อืมครับ
แต่ว่าตัวประกบมันบ่ทันได้
อืม
บ่เฮ็ด
ครับ
นอนเฮ็ดบ่มันข้าวหนึ่งข้าวเดียวเด้พี่น้องเอ้ยมันเฮ็ดบ่ยากเด้
โอ
มันบ้วกลบคูณหารมาเลข10ตัวนี่
ครับ
เฮาสิเอาธาตุทัดใดที่มาเรียนใส่กับเก้าตัวนี้ตัวเก้าตัวนี้เป็นยืนแล้ว
ครับครับ ครับ
ยังอีกเก้าปองจังสิมาใส่มัน
ครับ ครับ
ระหว่าง0ฮอด9ฮอด8 สิมาใส่เก้าตัวนี้
ครับ อืม
มาเทศได้อีกบ่ทราบบ่ได้เฮ็ดกันอยู่ ไอ้คือจังซั่นโลดมันบ่ได้อีหลียอมรับว่ามันได้อยู่
ครับ อืมอืมโอ้โห
แต่ว่าหันมันก็เต็มมาตรฐานอยู่
ครับ
ก่อนมันก็เต็มมาตรฐานกันเด้หัวหน้าเบิ่งเด้อเอาเด้อที่ผมเฮ็ดให้เบิ่ง
ครับ
เนี่ยมันสิมาจังซี่แหละมันบ่ไปไกลดอก
ครับ
ผมเฮ็ดพลาดซื่อๆบ่หั่น เนี่ยมันพลาด
ครับ
50นี่ ตัวนี้คือตัวยืน40ตัดถิ่มได้เลย
อืม
40ที่1 51นี่
ครับ
ได้50เต็งเลย
อืม
เนี่ย
ครับ
แต่ตัวกูมันได้จังซี่บัดนี้หลักร้อย
ครับ
เพิ่นให้น้ำเสียไป850ซื้อให้เต็มที่เลย
อืม
มันออก750พี่น้องแมวเอ้ยบัดนี้เฮ็ดจังได
ครับ อืม
มันบ่ เลข3ตัวบ่เข้า
ครับ
คันผมเอาใส่หมดทั้ง3ตัวนี่ผมถือ
อืม
ตัวนี้ผมซื้อเท่าใดนี่ผมซื้อ500
อืม
500คูณ500 เด้
ครับครับครับ
มันออกตัวนี้บัด
อืมมันออกสองตัวหลัง
สองตัวนี้
ครับ
แล้วว่า50ก็ถืออยู่ดอกแต่มันบ่ถือหลายอยากได้3ตัวตรงๆมันคือหมายความว่ามันสิได้หลาย
ครับ โอ้โอ้ความหมายคืออยากได้หลายสามตัวตรง
ร้อยนึงมันก็พอ 50,000งวด680นี่ผมได้จังซี่เด้6เป็นหลักสิบ1 2 3เป็นหลักหน่วย
ๆอืม
หลักร้อยมัน7กับ8
อืม
ออกตัวไหนบัด8 6 1
ครับอืม
มันได้ 60,000
ครับ
ตัวนี้60,000
861
861มันใช้ที่3ตัวที่ออก861หลักร้อยมัน7กับ 8เมื่อ7กับ8
ครับ ครับ
61 62 63นี่เขาตัดถิ่มได้เลย2กับ 3นี่เหลือ1ตัวเดียว
ครับ
ไปมีผู้ตัดให้อีกต่างหากที่
โอ้ครับ
บาดนี้ตัวใดยิ่งที่มาได้861 61ตัวเนี่ย
อืม
เขาเรียกว่า7กับ8มาใส่7ผู้หนึ่งตัดถิ่มเลยเอาตัวเดียว8มาใส่
อืมเขาตรงๆเลยเต็มๆเลย
ตรงเลยเป้งเลย
อืม อืม
น้ำเชี่ยวว่าโอ้ยได้ตัวพอได้60,000
อืม
ซื้อร้อยคูณร้อยตัวนี้
ครับอืม
ร้อยนึงก็50,000
แม่นแม่นครับ
ร้อยคูณร้อยบ่ได้ตัวพี่ตัวน้องดอกเพราะว่ามาจังซี่
ครับ ครับ
งวดนี้อย่าถิ่มเก่าเด็ดขาดเจ้าหาไปเทียบเอา
นึกถึงเก่า
ข้อยก็บ่เก่งปานนี้ดอกแต่ข้อยหัดคำนวณเลขตัวนี้มาเฮาก็ได้นี่ปีที่สอง
อืม
เลขคำนวณตัวนี้
ครับ
เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งเพิ่นเฮ็ดให้ซื้อเพิ่นเฮ็ดมาเทื่อตัวเทื่อตัวสองตัวให้มาสองตัวให้มามันเข้าทุกเที่ยบัด
ครับ
แล้วไปเฮียนนำเพิ่นเสียเป็นหมื่นเด้
อืม โอ้อืม
70,000นำเพิ่น
ครับครับครับอืม
มันบ่ธรรมดา
ตัวที่ได้สูตรมาเนาะพ่อเนาะ
บ่ค่อยสิสูตรมาเพิ่นเฮียนให้อย่างดีเพิ่นด่าทั้งด่าทั้งว่าพร้อม
อืมครับ ครับ อืมอืมอืม
ก็สิได้มา
อืม
ลบหน้าจำตาเรียนเอานำเพิ่น
อืม อืมอืมอืมครับ
ไอ้หัวนี่คือเก่าตัวยืนเด้อ
ครับงวดนี้เก่ามากก่อนเนาะพ่อเนาะอืม
เก่ามาก่อนสิหาตัวไปเทียบไปก่อน
เออกะ
ใกล้ๆเลยออกก็มาทีนึง
ครับเอาว่าเอาเก้าเก้านี่ยืนไว้ก่อนงวดนี้เนาะพ่อเนาะเออ
เพราะว่า เก่ายืนมาก่อน ว่าหากก็ให้ทุกคนเลยเขาเจ้าถึงข่อยหลายเด้
มือนี้ ครับครับ
อืมถูกกันทั้งบ้านเลยเปล่ะครับเนี่ย
เพราะว่าบ้านนี่เขาจะบ่เสียข่อยดอกเพราะว่าข่อยบ่ได้ออกนำบ้านเด้
อืม ครับครับ
ครับ
มาถาม10คนก็ถือ10คนงวดว่า
ครับ
มาถาม10คนก็ถือ10คนเพราะว่าเลขตัวนี้มันเข้านำซ้ำเสียหลายที่สุดเลย
เออมัน อืมครับ
น้ำเที่ยก็ส่งฟ้าฝันรู้จักบ่
ครับ ครับครับรู้จักครับ
คนหนองบัวลำพู เนี่ย เลขชุดนี้เขาน้ำเที่ยก็ต้องฟ้าฝัน
อืม
ผู้หนึ่งถือ600,000
ครับ
เลขตัวนี้
อืม
ถ้าเจ้าเอาซีนี่เขาประกบเลยรักเลย
ครับอืม
ถือเป๊ะเลย
ครับอืม
โตเฮ็ดบ่เป็นบัดนี้ว่าหั่นเฮ็ดบ่เป็นหลักสี่มันมา5 6 7พุ่น
ครับ
โอ้หลักร้อยมันบ่เข้า
อืม
บัดนี้ผู้เพิ่นเฮ็ดเก่งเพิ่นเอาสี่เข้าใส่เทียบกับ5 7 5เลย
อืมครับ
ถูกหมดทั้งสามตัว
อืม
นี่ล่ะมันเป็นจังซี่
ครับ
ข้อยก็บ่เก่งปานใดดอกแต่ว่าข้อยก็เริ่มหัดเริ่มเรียนเฮ็ดมานี่มันก็พลาดยาก
อืม
ใกล้ความจริงที่สุดเลยเลขที่เอาให้มาให้ไป
ครับ อืม
บ่ถูกบนก็ถูกล่างนี่
ครับ
งวด69นี่ก็บ่ถือว่าถูกเด้ เนี่ย เน้นเจ้านี่อยู่นี่แหละเน้นตัวนี้อยู่แต่มันออก69 เนี่ยถือว่าถูกเด้
ครับ อืมอืมอืม
มาว่าเรื่องตัวชุดนี้คือกันเนี่ยมันออก69บาดนี้7นี่มาจังได มันค่อยสิเด่นคักแท้
อืม
เลข5สายนี่เฮ็ดบวกกันเลย1 2 3 3 4 5 5 6 7จังซี่
อืม ครับครับ
แล้วเขาเจ้าบวกลงมาลงมาลงมามันสิได้1 1มาติดอันดับอยู่50กว่าคะแนน
ครับ
อันนี้ 9.9% ลง
อืม
เนี่ย
ครับครับ
บาดนี้เฮ็ดงวดนี้นี่ผมก็เฮ็ดมื้อวานนี่โอ้สองมื้อแล้วแต่เลขออกมานี่เฮ็ดเลย
อืม
เฮ็ดเลยมัน8กับ9
โอ
8 กับ9มันสิได้9มาตัวยืนงวดนี้
้ โอ้เก้าตัวยืนเนาะพอเนาะอืมอืม
9ตัวยืนเลย
อืม กะว่าคันเฮาสิมาเอาประกบนี่เฮาต้องใกล้ๆมือจักหน่อยแม่นบ่พอ
ใกล้ๆกว่าเพราะว่าไปคำนวณอีกสักคนเลขเราประกอบกับเก่าตัวนี้จะเป็นตัวใด
ครับครับครับ ครับ ครับ
นี่
อืม
งวดนี้ พระเจ้าซื้อบนล่างก็สร้างให้หมดเจ้าเอาตัวนี้ติด
เอาตัวติดเลยอืมทั้งบนทั้งล่างเนาะพอเนาะ
เลย ก็บนทั้งล่างเลย
ครับอืม
ได้มาสิเลขคำนวณ
เก้า
ครับผมก็ได้ฟังของพ่อจำเนียงแหละเนาะครับเนาะว่าเพิ่น ได้ตัวใดเนาะครับก็คือว่า มื้อนี้ก็ได้แต่เลขเก้า เลขเก้ามาแบบ ล้านเปอร์เซ็นต์เนาะครับเลขเก้ามาล้านเปอร์เซ็นต์แต่อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวคุณพ่อสิสรุปอีก ประมาณสัก ใกล้ๆมือออกนะครับใกล้ๆมือหวยออกเดี๋ยวคุณพ่อจำเนียงสิ ให้อีกตัวหนึ่งเนาะครับก็คือว่ามื้อนี้ก็คือได้เลขเก้า เลขเก้าตัวเดียวเนาะครับผม ครับ FC ถ้าคนไหนชอบคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้กับช่องโชคพารวยเนาะครับโชคพารวยก็สิหาแนวทางเด็ดๆให้กับ FC เนาะครับ มื้อนี้ก็เดินทางมาไกลเนาะครับผม เดินทางมาไกลอยู่ครับผมก็ ขอให้ FC เนาะครับเป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยไปยังสิตลอดนะครับเด้อ ครับผมเดี๋ยวอีกรอบนึงเนาะครับเดี๋ยวสิมาเอากับคุณพ่ออีกตัวหนึ่งเนาะครับ คือว่ามื้อนี้ก็ได้ เก้ามาแท้ ล้านเปอร์เซ็นต์เนาะครับพ่อเพิ่นก็ว่าจั่งซั้นเนาะครับ และ คุณพ่อเพิ่นก็บอกงวดที่แล้วก็เข้าเนาะครับผมก็ งวดนี้ก็เลยมาตามให้กับ FC เนาะครับว่างวดนี้ คุณพ่อบอกว่าถ้าเลขเก้าบ่มาบ่ต้องมาหาคุณพ่อเนาะครับผมก็ งวดนี้เดี๋ยวติดตามไปพร้อมๆกันเนาะครับเนาะ ว่าสิ ได้แนวทางตัวใดฝากกับ FC เนาะครับ ครับคลิปนี้โชคก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ